สวัสดีครับผม มายิงปลาผมวันนี้ เมื่อวานก็ไปยิงปลาครับ ไปหนองหลวงครับผม พอได้เจออยู่ครับแต่ยิงปลาไม่โดนเลยครับผม วันนี้ก็เลยจะมาแก้ตัวใหม่นี้ครับผม น้ำขึ้นครับ ไม่รู้จะเจอปลาไหมครับผม เดี๋ยวลองขึ้นต้นนี้ดูครับ เดี๋ยวไปอยู่ข้างบนนู้นครับผม เดี๋ยวรอดูครับว่าจะเจอปลาใหญ่ไหมครับผม หมายนี้มีปลากระโฮด้วยครับ เดี๋ยวรอดูครับ เผื่อฟุกเจอครับผม จับไปครับ ผมว่าทำ ที่นั่งก่อนดีกว่าครับ ถ้ายืนนี่ไม่ไหวครับผม เจ็บเท้าครับผม เดี๋ยวทำที่นั่งก่อนครับผม เพื่อสบายครับ ทำใช้ยืนไม่ไหวครับผม เรียบร้อยครับผม ทำที่นั่งแล้วครับ เดี๋ยวรอดูปลาครับผม ว่าจะเจอปลาไหมครับ น้ำขึ้นโคเยอะครับผม เดี๋ยวลุ้นดูครับว่าจะเจอปลาไหมครับผม ไม่ยิงปลานานครับไม่รู้จะยิงโดนไหมครับผม โดนไม่โดนเดี๋ยวว่ากันอีกทีครับ ไม่เจอปลาใหญ่ก็ยิงปลาเล็กครับผม ดีกว่าไม่ได้กินปลาครับ นู่นครับ มองหน้าอยู่เลยผม ยิงไม่โดนเฉยครับ เล็กจัดครับผม สามนิ้วน่าจะได้ครับ ปลาใหญ่ไม่มีครับผม ยิงปลาเล็กไปก่อนครับ ลงแล้วครับผม มาแล้วครับผม เป้าหมายเรามาแล้วครับ ตัวเล็กนี่ยิงยากกว่าตัวใหญ่ครับผม นี่ครับนี่ครับ มาหังหลังให้อย่างเดียวครับผม ยิงไม่โดนครับผมแบบนี้ หางข้างไม่มีเลยครับ เพื่อนผมมันไปยิงข้างบนครับผมปลาก็เลย ลงมาแต่ข้างล่างครับ นู่นครับ มาหางหลังอย่างเดียวเลยครับผม เนี่ย ไหลลงมาครับ หืม เรียบร้อยผมตัวนี้ เต็มหัว ปลาโคอ้วนครับผมตัวเล็กแต่อ้วนมากเลยครับ เดี๋ยวเอาขึ้นมาให้ดูครับผม ประมาณ สามสี่ นิ้วได้ครับ โดนครับผม เรียบร้อยครับผม เนี่ยครับ ไม่ใช่ปลานิลนะครับผม คล้ายๆปลานิลครับ เขาเรียกปลาอะไรไม่รู้ปลาหมอหรือเปล่า เนี่ย ไม่รู้ปลาหมอลายเสือหรือว่าอะไรไม่รู้ อ้วนแล้วผมอีด่างดูไม่น่าได้ครับผมเลือกเต็มแล้ว เดี๋ยว เก็บปลาผม เก็บปลารอต่อครับ นี่ครับสี่ตัวผมว่ายลงมาแล้วครับ เลือกไม่ถูกเลยผมจะยิงตัวไหนครับ ไม่มีตัวใหญ่ครับผม มีแต่ตัวเล็กๆครับ อืม ไม่โดนครับผม เรียบร้อยครับผม โอ้ย แต่ไม่โดนนะครับผม <laughs> ดูครับผม เอาสารเล็งต่ำแล้วนะครับเนี่ย เกือบไม่โดนครับผม <laughs> แสดงต้องเล็งต่ำกว่านี้ครับ เดี๋ยวรอดูครับผมว่ามันจะว่ายลงมาไหมครับ ดูครับผมลงมาแล้วครับ เพื่อนผมทำดีมากครับ ไล่ปลาลงไม้ยิงครับผม นู่นครับ มือไล่ครับผม โอ้ตัวนี้ใหญ่อยู่ครับ ลอยลงมาบานเลยครับผม ดูครับดูครับ อืมโดนครับผมตัวนี้ โดนครับตัวนี้โอ้ที่เหลือ ไปหมดเลยครับผม โอ้ตัวนี้ครับ โอ้ดงปากครับผม โอ้หลุดครับผม นู่นครับไปแล้วครับ กลับบ้านแล้วครับผมมืดแล้วครับ ดูครับผมยิงนานไม่นานครับ ทุ่มหนึ่งแล้วครับผม กำลังจะกลับบ้านครับ ยิงโหดไปหน่อยครับผมยิงได้แค่สี่ตัวครับตัวเล็กครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าพาไปยิงไหนเดี๋ยวติดตามมาได้ครับผม ช่วงนี้เริ่มว่างแล้วครับ ฝีมือไม่ค่อยจะมีครับผม ไม่ยิงปลานานยิงไม่โดนเลยครับ เจออยู่ครับผม แต่ยิงไม่โดนเลยครับ เดี๋ยวต้องไปฝึกยิงบ่อยๆแล้วครับ ยิงปลาไม่โดนเลยครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ